สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกันในชั่วโมงออนไลน์อีกรอบหนึ่งนะคะ ในสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนหยิบหนังสือสังคมขึ้นมาก่อนเลยค่ะ นะคะ หนังสือสังคมเปิดไปหน้า 298 นะคะ หน่วยที่ 2 นะคะ เรามาเรียนเนื้อหา นิดนึงนะคะ ว่าเดี๋ยวเวลาสอบแล้วจะไม่ดูไม่มีรายละเอียดนะคะ หัวข้อที่หน่วยที่2นี้คือการตั้งถิ่นฐานการย้ายถิ่นฐานของประชากรในภูมิภาคต่างๆนะคะ เจอยังคะหน้า 298 นะคะ ก็คือการตั้งถิ่นฐานของประชากรในภาคเหนือก่อนนะคะ ภาคเหนือ อันนี้ดู นะคะการตั้งถิ่นฐานคืออะไรนะคะ การตั้งถิ่นฐานก็หมายถึงการเลือกถิ่นที่อยู่อาศัยแต่ละภูมิภาคของประชากร การเลือกตั้งถิ่นฐานแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนะคะ แล้วก็วิถีชีวิตนะลักษณะการประกอบอาชีพ นะความสะดวกสบายในการเดินทาง รวมไปถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นจาก การตั้งถิ่นฐานนะเช่นความรู้สึกปลอดภัย ความอบอุ่น แล้วก็ความสุขใจนะคะ การที่เราจะตั้งถิ่นฐานเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับ 1เราจะประกอบอาชีพอะไร นะคะ อันนี้ก็เขาเรียกว่า 2วินี่เขาเรียกอยู่ในวิถีชีวิตนะคะ ก็คือลักษณะของอาชีพ เราจะประกอบอาชีพอะไร ถ้าเราจะประกอบอาชีพเกษตร เราก็ต้องไปหา พื้นที่ที่ทำการเกษตรใช่ไหมคะ ถ้า เราก็ดูถึงความสะดวกสบายเกี่ยวกับน้ำ นะว่ามีความสะดวกสบายเกี่ยวกับน้ำไหม นะเพราะพืชการประกอบอาชีพปลูกพืชก็ต้องการน้ำนะคะ หรือการประกอบอาชีพที่เกี่ยวกับราชการนักเรียนก็ต้องดูอาชีพราชการพวกหมอตำรวจต่างๆนี้นะคะต้องดูกับสภาพแวดล้อมด้วยนะคะว่า ไปอยู่ตรงนั้น ในการที่ประกอบอาชีพสะดวกไหมการเดินทางใช่ไหมคะแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่อำนวยความสะดวกในการอยู่ การดำรงชีวิตนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัย นะเราไปอยู่ที่ไหนแล้วแต่เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและความอุ่นใจด้วยแล้วก็มีความสุขด้วยนะคะถ้าเราไปอยู่ที่ไหนไม่มีความสุขเราก็ไปอยู่ไม่ได้เราก็ต้องย้ายกันบ่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะ <coughs> เราก็มาดูถึงทางภาคเหนือกันก่อน ภาคเหนือมีการตั้งถิ่นฐานตามภูมิประเทศมี2ลักษณะด้วยกันนะคะคือตั้งถิ่นฐาน ของคนเมืองหรือชาวล้านนา นะคะซึ่งตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณระหว่างภูเขาหรือแอ่งที่ราบ ที่สำคัญแล้วก็การตั้งถิ่นฐานของชาวเขานั้นก็ตั้งอยู่บนพื้นภูเขาสูงมีสันเขาอยู่ตามดอยต่างๆนะคะนี้มาดู แอ่งที่ราบแอ่งที่มีประชากรอยู่อย่างหนาแน่นนะคะเช่นแอ่งเชียงใหม่ แอ่งลำพูนนะคะซึ่งเป็นแอ่งขนาดใหญ่มีอยู่ของลุ่มแม่น้ำปิง นะมีความอุดมสมบูรณ์ ของแร่ธาตุอาหารในดินสูงจึงเป็นแหล่งเกษตรกรรมที่สำคัญ แล้วก็ประกอบกับมีนิคมอุตสาหกรรมนะอยู่ที่ลำปางนะคะจึงทำให้มีการอพยพเข้ามาอยู่ที่อาศัยแอ่งที่ราบนี้เป็นจำนวนมากนะคะ นี่คะ เชียงใหม่เป็นแอ่งที่ราบขนาดใหญ่ของลุ่มแม่น้ำปิงนะมีการตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นบ้านช่องก็ต้องติดกันนะคะ ต่อไป อีกอันนึงแอ่งที่ราบเชียงรายแล้วก็พะเยาก็จะเป็นแอ่งใหญ่ที่ประกอบด้วยแอ่งเล็กๆสลับกับภูเขาเตี้ยๆนะซึ่งเป็นแอ่งที่ราบมีความอุดมสมบูรณ์ จึงมีประชากรเข้ามาตั้งถิ่นฐานกันมาก นะแล้วก็ประกอบกับมีด่านการค้าชายแดนอย่างถาวรนะคะอยู่ที่อำเภอแม่สายอำเภอเชียงแสนอำเภอเชียงของนะจังหวัดเชียงรายจึงเป็นปัจจัยดึงดูดมีการเข้ามาตั้งถิ่นฐานนะมีการค้าขายระหว่างประเทศนะคะอันนี้ทางภาคเหนือนะคะนี่ตามหุบเขา นะพื้นที่มีความภูเขาสูงก็จะเป็นแอ่งที่ราบนะแอ่งที่ราบเป็นลาดเนินลงมานะคะนี่ประชากรก็จะอยู่ชาวเขาก็จะมีพวก ขาวๆนั่นก็คือเกี่ยวกับพวกละอองไอน้ำนะเพราะว่ามันมีต้นไม้ใช่ไหมคะ พวกหมอกนะคะตรงนี้เขาเรียกว่าดอยสลองจังหวัดเชียงราย นะคะประชากรดั้งเดิมก็คือชาวอีก้อหรือชาวอาคา พวกชาวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าชาวเขานะคะเผ่าหนึ่งซึ่งอยู่บนภูเขานะคะ ที่แอ่งลำปางแอ่งลำปางและแอ่งแพร่แอ่งน่านนะเป็นแอ่งที่มีประชากรเข้ามาตั้งถิ่นฐานประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำอุตสาหกรรมเกี่ยวกับไม้นะอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผา เพราะว่าบริเวณแถวนั้นจะเป็นดินขาวนะคะมาปั้นพวกกระถางพวกอะไรอย่างนี้นะคะนอกจากนี้ก็จะเป็นแอ่งแม่สลองแม่ฮ่องสอนนะแอ่งแม่เสลียงแล้วก็แอ่งขนาดเล็กๆเป็นแอ่งที่มีประชากรตั้งถิ่นฐาน อยู่อย่างบางเบานะคะแล้วก็อยู่ตามสันเขาจะมีชาวเขาเผ่าต่างๆกระจายกันอยู่บนยอดดอยนะคะ นี่คือตัวอย่างชาวเขาเผ่าหนึ่งที่อาศัยอยู่บนดอยนะอยู่บริเวณภูเขาสูงมีวัฒนธรรมประเพณีเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะเสื้อผ้าเขาจะทอด้วยผ้าฝ้ายนะจะเป็นเสื้อผ้าที่หนา ให้ทำอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะนี่คือเขาเรียกว่าชาวเขา เผ่าหนึ่งนะคะ ทีนี้มาดูต่อนะคะ 2 การตั้งถิ่นฐานของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีภูมิประเทศเป็นที่ราบสูงมีเนื้อที่1 ใน 3ของประเทศ ประชากรส่วนใหญ่ก็จะตั้งถิ่นฐานอยู่ตามหมู่บ้านตามชุมชนกระจายไปอยู่ตามที่ดอนตามโคกตามโนนสูงนะคะเนื่องจากตะวันออกเฉียงเหนือนี้มีดินเป็นดินทราย นะเกิดการทรุดพังทลายของริมฝั่งแม่น้ำได้ประชากรก็เลยไม่นิยมตั้งถิ่นฐานอยู่ชิดริมฝั่งแม่น้ำ แต่จะนิยมขึ้นไปตั้งถิ่นฐานบนที่สูงนะซึ่งไม่ไกลจากแหล่งน้ำนะคะ อันนี้นะเป็นบริเวณริมแม่น้ำชีนะคะแม่น้ำชีก็เป็นบริเวณเลี้ยงสัตว์นะตามบริเวณนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน เป็นที่นาแปลงปลูกข้าวนะคะ อันนี้เป็น พื้นที่จำลองนะมีพื้นที่ปลูกข้าวก็จะมีน้ำใกล้แหล่งน้ำนะอีกอันหนึ่งก็เลี้ยงวัวนะวัวนี้จะไม่ชอบที่แฉะๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหมู่บ้านที่เห็นนะคะ การตั้งถิ่นฐานในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เรียกว่ากุดชีหลงนะจังหวัดมหาสารคามนะคะอันนี้เป็นจังหวัดมหาสารคาม ต่อไปการตั้งถิ่นฐานของประชากรในภาคกลางภาคกลางเป็นที่ราบที่ลุ่มต่ำสูงสุดนะคะเป็นที่รวมของระบบลำน้ำสำคัญทุกสายนะแม่น้ำลำคลองปากแม่น้ำซึ่งเป็นพื้นที่ประกอบ อาชีพ นะแล้วก็เป็นเส้นทางคมนาคมในสมัยอดีตนั้นด้วยนะคะอันนี้ก็จะมีการตั้งถิ่นฐานของประชากรฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะจังหวัดสมุทรปราการใครเคยไปบ้างนะคะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ภาคกลางอีกบริเวณหนึ่งซึ่งอยู่ปากลุ่มแม่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาอำเภอ พระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการนะคะอันนี้อ่าวไทยนี่ แล้วก็บ้านเรือนนะคะแม่น้ำเจ้าพระยานี่ตรงนี้ออกไปสู่ปากแม่น้ำเอาสู่ทะเลแล้วนะคะ การตั้งถิ่นฐานของประชาตะวันออกภาคตะวันออกจะภูมิประเทศตะวันออกนี้จะมีการตั้งถิ่นฐานบริเวณ แม่น้ำแถบชายฝั่งทะเลนะคะ ตั้งแต่อำเภอเมืองชลบุรีไปจนถึงสัตหีบ ชลบุรีอำเภอฉาง บ้านฉางถึงอำเภอแกลงระยองอำเภอจันทบุรี อำเภอเมืองตราด ภูมิประเทศดังกล่าวก็จะก่อให้เกิดการสร้างอาชีพนะเช่นบริการนักท่องเที่ยวอาชีพประมง สร้างท่าเรือนะจุดเชื่อมต่อระหว่างการคมนาคมการขนส่งนะคะ นี้คือแหล่งแม่น้ำบางปะกงพื้นที่ตรงข้ามก็จะเป็นแหล่งเพาะปลูกนะคะก็อีกฝั่งหนึ่งก็เพาะปลูกเหมือนกันจะมีบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งนะแล้วก็มีที่อยู่เป็นพวกบ้านเรือนนะคะอันนี้อยู่แถบแม่น้ำบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ อีกอันนึงเป็นภาคใต้ ภาคใต้ก็ทำให้ประชากร เลือกตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณชายฝั่งปากแม่น้ำแล้วก็มี ทะเลสาบมาก่อนนะเป็นการตั้งถิ่นฐานแบบชาวประมง ระยะต่อมาก็จะมีการกระจายไปตามถิ่นต่างๆนะซึ่งไปสู่บริเวณทิวเขาภาคใต้นี่ก็มีทิวเขาเหมือนกันนะคะตอนกลางคาบสมุทรก็จะมีการตั้งถิ่นฐานแบบชาวสวนชาวไร่ บริเวณแถบปากแม่น้ำบริเวณสันทรายชายฝั่งทะเลนะมีการตั้งบ้านเรือนอยู่เป็นกลุ่มเป็นหมู่บ้าน นะแล้วก็มีการประกอบอาชีพประมงแต่การ ตั้งถิ่นฐานแบบชาวไร่ชาวสวนชาวสวนยางสวนปาล์มนะคะทางภาคใต้ก็มีสวนผลไม้สวนมะพร้าวนะสวนผลไม้ก็มีเงาะทุเรียนนะ แล้วก็พวกมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีพืชผักต่างๆมักจะตั้งบ้านเรือนกระจายไปอยู่ตามพื้นที่ที่ของตนเองนะคะหรือก็ถัดไปจากแม่น้ำปากแม่น้ำทางเข้า อันนี้เป็นแผนผังการตั้งถิ่นฐานของบริเวณภาคใต้อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ มีถนนใหญ่นะมีสะพานปลา มีสันทราย มีหาดทรายนะคะก็ดูตามแผนที่นะคะ อีกอันนึงเป็นการตั้งถิ่นฐานของประชากรตะวันตกนะตะวันตกก็เป็นประชากรที่อยู่ตั้งถิ่นฐานบริเวณที่ราบแล้วก็ราบลุ่ม ที่ราบลุ่มแม่น้ำนี่คือราบลุ่มแม่น้ำแม่กลองนะที่ราบลุ่มแม่น้ำเพชรบุรี ภูมิประเทศดังกล่าวก็เป็นสะสมตะกอนดินถูกพัดพามาโดย ลำน้ำนะไหลเวียนมานะคะ แควสาขาต่างๆจึงเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การทำการเกษตรนะคะทำการเกษตรเลี้ยงสัตว์เพาะปลูก นะคะ อันนี้แควน้อยแม่น้ำแควน้อยก็อยู่แถวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ แล้วก็มีแม่น้ำแม่กลองก็ไหลมาสู่ ราชบุรีนะคะก็ไปส่งลงสู่แม่น้ำแม่กลองนะคะสิ้นสุดของแม่กลอง นะคะ เนื้อหาเท่าที่วันนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาดูถึง การตั้งถิ่นฐานกันใหม่นะคะอันนี้เป็นเนื้อหาพอสังเขปที่พอจะมีความรู้เอาไป ในการทำข้อสอบได้ด้วยนะคะ ชั่วโมงนี้วันนี้ขอเพียงเท่านี้นะคะการบ้านหน้า303นี่เดี๋ยวคุณครูจะส่งในไลน์นะคะให้นักเรียนเขียนนะคะให้นักเรียนเขียนลงในหนังสือหน้า303นะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งเนื้อหาไปให้ส่งทางไลน์ห้องนะคะ แล้วนักเรียนก็เขียนลงไปในหนังสือของนักเรียนได้นะคะคุณครูจะให้ทำเป็นแผนผังเดี๋ยววันสอบก็ให้ติดเอามาด้วยนะคะคุณครูจะได้ให้คะแนนค่ะวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ